สายเวทหมุนตามสีครามสายเวทหมุนทวนสีชาติ และนี่คือห่วง สุญญตาสีม่วง ป้าก็ให้อดีตลูกแก้วครับผมวันนี้ <laughs> เป็นโกโจผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันมีแจก skin ฟรีด้วยนะครับ1วันนะ1วัน ไม่ต้องรีวิวผมก็ว่าเล่นกันเต็มเซิร์ฟเลยว่ารวยกันมาจากไหนก็นึกว่าขุดบ่อน้ำมันกันเมืองไทย ก็ทิ้งกับขำแล้วกันนะครับ Tulen แต่ว่า ในการแข่งก็มีนะเอามาชนกับฟอร์ลงติโน่นะครับ อาจจะเล่นยากหน่อยอาจจะเล่นยากหน่อย หมายถึงผมอาจจะเล่นยากหน่อยเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น Tulen นะครับ เฮ้ยไม่ได้เล่นโกโจนี่ ไม่ได้โกโจซาโตรุ ขอรายการนี้ครับตอนนี้ เดี๋ยวนายต้องโดนว่ะ ห่วงสุดที่ตาสีม่วงของเรา กดไปก่อนครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่าถ้าวิ่งมันฮาดีเนี่ย
若人から青春を取り上げる
ไปกันต่อที่ up skill หนึ่งนำนะครับ up skill หนึ่งนำมันจะแรงมากถ้าโดนแบบว่ากลางๆนะ ปั๊บปั๊บปั๊บกดไปก่อนในป้อมไปก่อน skill หนึ่งเราแบบว่าไกลครับตั้งแต่ปั๊บ patch ก่อนเลยมั้ง skill หนึ่งไกลขึ้นประมาณ5 เมตรมั้งน่าจะใช่น่าจะ5 เมตรนะครับ นี่ buff มาก็ skin นี่แหละเจ้าโกโจนะครับ แบบว่านี่กลางๆนี่กลางๆกดลีโคบนี้ก็ไม่รอดครับที่วันนี้ เฮ้ยโอ้โหเก็บแตกสิเพื่อน งั้นแรงๆไปเลยแล้วกันนะครับเกมนี้ น่าจะไม่มีตรงนี้ไม่ต้องเช็ค บุมติ๊กไปครับบุมติ๊ก แล้วก็อาโกนี่นะครับ บุมติ๊กอาโกนี่ รอเล่นอุ้ย ไถ่แบบนี้ เสิร์ฟด้วย ulti ด้วย ว้ายเป็นคาเรือนตีครับ มันก็เลยไม่รีแต่ว่าอาได้อยู่ skill เรามันแรงอยู่ เอาแล้วว่าทริปครับวิไม่กลับอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อ้าว กอดคิว โอ้โหต้องชมตัวเสริมครับอย่างเทนตัวนี้โหดมาก ธรรมดาโหดเกินมันต้องมีคนชมเป็นธรรมดานะครับผมก็เป็น main Tulen อยู่แล้วนะ <laughs> ตอนแรกก็บอกว่าเล่นไม่เป็นอยู่เลยนะครับก็เล่นไม่เป็นจริงเมื่อกี้เพื่อนเสิร์ฟให้แบบล้วนๆเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละเล่นไม่เป็น เล่นไม่เก่งก็คือเล่นเป็นแต่ว่าเล่นไม่เก่ง
術式反転。
ซิซีฮะเท
赤。
ห่วงสุญญตาสีม่วงเรายังไม่ได้ใช้นะครับใช้ไปแล้วแต่ว่ายัง กินมันชุลมุนไปหน่อย
術式反転。
ฮิสกินฮันเตน
赤。
โอ้ยว่าแล้วไอไม่ใช่ฟอเรน นาคอสนะครับ เราได้มังกรไงก็ต้องลงมาเอาดาร์คเลเยอร์อยู่ละ อยู่ละ อยู่ละ โอ้ยต้องฟรีห่วงสุญญตาสีม่วง ตามต่อที่ในสีขาวนี่เปิดพุ่ม
赤。
<laughs> พระเจ้า อุ้ย อุ้ย เก็บสองเพื่อนเก็บสองเก็บสองได้ไปหนึ่งแล้วได้ไปหนึ่งแล้วแล้วจูกแก้ขึ้นแดน1-1ตามทันไหมดูเหมือนว่าจะจิ้วจิ้วอ้าวตายอยู่ดีครับเก็บ2เราได้ assist ไป2ครับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาต่อที่โอเรนะครับก็จะขึ้นเป็นไอ้เผาๆแหละเผาๆต่อเลยครับ อิเซกันหรือยัง โอเคเดี๋ยวเรา ฟาร์มต่อว่าจะว้าไปเล่นตรงกลางเขาก็คลิปหมดแล้วนะครับก็ดูเว็บคลิป น่าจะไม่มีอะไรเล่นก็ ฟาร์มหากันต่อครับเอาความแรงเลยเกมนี้เม้มแรงๆ เช็คก่อนแหมเผื่อโดนนะครับโดนฟอร์เรนนี่รำติดพุ่มนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเคลียร์นี่รีบไปเติมเลย
反転。赤。
เคลียร์ก็ผมว่าเอา นี่ครับ เอา Thunderclap ไปด้วย น่าจะดีกว่า ข้างหลังมีไหมข้างหลังโอ้ยอลิส ไม่เอาครับดูท่าทางจะเบิร์ดไม่ตายนะ ทางขวาป้อมแตก เก็บเดะเหมือนจะชิว <laughs> เหมือนจะชิว ได้ป้อมขวาครับพี่น้อง ไปเลยโกโจ ห่วงสุญญตาสีม่วงข้ายังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย หมายกันต่อที่อาโกนี่ครับอาโกนี่เสร็จก็น่าจะเป็น วิ ห่วงสุญญตาสีม่วง ไปกันต่อที่เดียเดมนะครับก็จะเพิ่มพลังเวทแล้วตอนนี้ รองเท้าเกาะ กลับมากันที่เลนกลางฮะ ฟิกเกอร์สวย ปุ๊บฟิกมาฝั่งนี้ Holy Thunder ทำงานบุมตรงบุมติ๊กแล้วก็เผานะครับ ห่วงสุญญตาสีม่วง ไสยเวท หมุนตามสีคราม นี่ไม่ได้ดูนานแล้วอ่ะ ผมก็รออนิเมะแอบเจ้าโกโจมันออกนะครับผมไม่ได้อ่านมังงะนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้โปรดอย่า spoil <laughs> กูโดนใน Facebook นี่กระหน่ำแล้วได้โปรดอย่า spoil กันเลย
どこから行こうか。
ไล่ น่าตายมั้ง เดี๋ยวไปก็ตัดที่เดียเดมครับเดียเดม ฮะ นาอ๋อก็จะบอกว่านาคอนรอดแต่มา ไม่รอดนะครับแต่จุกไปถึงตรงกลางเลยนะโคตรเฟี้ยว หาตัวบางหาตัวบาง วิ่งหาตัวบางเลยเอาทอร์แคปมาแล้วก็ช็อตแบบวิโอ้โหฟิก ไม่ถึงเลยครับ ไม่ได้ช็อตแล้วก็ติเลย
逃がしねば中の呪い
โอ้แต่เจ็บอยู่นะเล่นเป็นสายโปครับอีรินตัวนี้ ว่าสายเวทก็แรงกับตัวบางๆเอ้ย ก็มาดิมาทีกูใส่ไปเลย ห่วงสุด ออบเจครับ รู้สึกว่าจะไม่ดี เล่นแหลมเกินไปแล้วจะไม่ดีโยน เล่นตามปกติดีกว่าเงินเรากำลังนำๆครับ ของกำลังแบบว่านำๆเลย
術式
เอ๊ะเก็บตันแคปดีอะเดมมาแล้วว่ามังกุด บอกเลยว่า ว่องสุดยอดสีม่วง เสกเว้ย ไปกันต่อที่ ผมก็น่าจะออกเป็นสตาฟนะครับสตาฟ มันจะมีตัวหน้าอย่างฟอเรติโนก็ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับออกทอยมาแล้วขึ้นเจาะใหญ่ไปเลย แต่นั้นเน้นๆจะรู้ตัวใหม่แล้วก็ อีวิลซีเครตนะครับผมไม่ได้เก็บตัวแตกเลยว่ะเพื่อนแต่ว่า ห่วงสุดยอดสีม่วง
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
จับ เบรกอนถ้าฟอเรนไม่ได้อายพุ่มล่างเพื่อนโจ๊กเกอร์ยิงเข้าไปเลยในนั้น เอ๊ะอยู่นั้นสกิล2มา1เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้เดินมาตรงนี้เลยวิ่งไวมากมั้งรองเท้าบูทก็ไม่ได้ออก เพื่อนแปะ โอ้โหมันบางเลยพวกนี้มันรักเพื่อน แต่คิดว่า เราน่าจะเอาป้อมยากอยู่ว่ะ4 วินาทีกับนาคอที่จะเกิดกับแครี่2 วิเราถอยครับ <laughs> ถอยเลยไอ้นี่มันแรงเกินขอนะครับ ขอบคุณครับผม อุ้ยน่ารักมากเลยจุ๊บ ไปครับ ฟาร์มอย่างต่อเนื่อง แรงเพราะฉะนั้น มูดเขียวนะครับถ้าเป็นปกติจะเล่นแบบ play safe หน่อยก็เป็นสายโอฟนะ คอนเทนต์ก็น่าจะแรงๆนะครับเอาสมุดเขียวสมุดเขียว Holy of Holy นี่ไอ้นี่เหลี่ยมเก็บมังกรโอ้เหลี่ยมเก็บมังกรหัวสวยตาสีม่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ในจังหวะห่วงสุญญตาสีม่วง เอาสีม่วงไปแดก สี ม่วง โอ้ย ลาดบอได้กำลังมันเลย โอเคใครที่มี skin ผมคิดว่า คนที่ชอบโกโจหรือว่าอนิเมะเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่แพงเลยนะครับไม่แพงเลย ไม่แพงเลยผมชอบแต่ว่า เดือนนี้หมดแล้วจริงหมดแบบหมดเลยถ้ามีก็เติมครับ ข้างล่างก็เท่ๆแล้วสัญลักษณ์นี่ ถ้าเติมก็มันจะมีพวก skin แอร์พวกโปรไฟล์อะไรให้ฟรีมั้งก็น่าจะใช่นะฮะ ใจไม่ถึงว่ะถ้าเราเปิดนาคอสผมว่าอีลินก็น่าจะเอาเราล่วงเพราะฉะนั้นน่าจะไม่คุ้ม <laughs> save หน่อย เราแรงครับแต่ความแรงนี่แลกไปด้วยความบางทั้งนั้นนะครับล้วนๆเลยอันนี้จัง แล้วไกล 14-15 นาทีแล้วตอนนี้ต้อง save หน่อยแล้วกันนะฮะ หาตังไปเรื่อยๆเลยสมุดเขียว มือเย็นเนี่ย มันต้องมีคนเหลี่ยมมาเอาฟ้าไป ตัวกลางแน่กันไม่ทันอยู่แล้ว ขอตัวบางแบบบางเฉียบบางเฉียบ ห่วงสุดตอด โอ้ยนี่มันเหลี่ยมกว่าโอ้โหมันเข้ามาล้วงผม เชียร์แล้ว มันเอาไปสอง แต่ว่าเกิดทันก๊อตอยู่เกิดทันก๊อตอยู่ เข้ามาในวันนี้ หลบมาอู้ปลาดอกอู้ไปโดนครับมีระเบิดสวนขึ้นไหมถ้าระเบิดสวนขึ้นนี่คือจังหวะที่ไม่มีครับไม่เป็นไรเรากันป้อมได้อยู่ เดี๋ยวขอเก็บแต่ก่อนนะครับแล้วค่อยไปแก๊งโอ้โหสวยมากเทนเล่นดีจัดเลยครับเซอร์มาแล้วโฮลี่ออฟ วิ ไอเชี่ยกูขอโทษเลยเพื่อนโอ้เพื่อนทำดีแล้วอ่ะเพื่อนแปะให้แล้ว ไอเชี่ยเพื่อนป้อนแล้วอ่ะ กูเหลือแดก โอเคเอาก่อนก็ได้เอาก่อนก็ได้ปะ เดี๋ยวฆ่าได้มันน่าจะดีกว่าว่ะเจ๊ วิ เชี่ยนาคอไม่ตายด้วย วิ โอ้ย หมดตี้ โอเคครับก็ภาพที่คุ้นเคยนะฮะก็โฟกัสนาคอสแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องก๊อตต่อนะครับ มันเข้ามาปาดเพื่อนเราทีหายเลย เป็นภาพที่น่าชินตานะครับก็ไฟเดียวคนไทยไฟเดียวนะครับก็ใครชอบนิ้วปากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแม่งเอ้ยกูเศร้าอ่ะสวัสดีครับ